เพราะถูกทิ้งมายาวนานและโครงสร้างของบ้านได้รับความเสียหายจนไม่สามารถกลับมาสร้างใหม่ได้อีกทำให้โครงการบ้านเอื้ออาทรสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสงบประมาณก่อสร้างกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทกลายเป็นหมู่บ้านร้างกลางเมือง โดยวันนี้ได้มีการนำรั้วเหล็กล้อมรอบโครงการบนเนื้อที่กว่า ยี่สิบห้า ไร่เพื่อไม่ให้บุคคลเข้าไปบุกรุกยังพบว่าบางจุดรั้วถูกทำให้เสียหายและสามารถลอดเข้าไปภายในได้ทำให้ชาวบ้านหลายคนบริเวณนี้กังวลว่าอาจถูกใช้เป็นแหล่งมั่วสุม โครงการบ้านเอื้ออาทรสุไหงโกลกเป็นโครงการของการเคหะแห่งชาติเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อสร้างบ้านให้คนจนจำนวน สองร้อยแปดสิบแปด ยูนิต งบประมาณกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท แต่หลังการก่อสร้างได้เพียงร้อยละห้าสิบสอง ผู้รับเหมาทิ้งงาน ซึ่งปัจจุบันการเคหะแห่งชาติได้ฟ้องดำเนินคดีกับผู้รับจ้างและอยู่ในขั้นตอนของการบังคับคดีและจากการตรวจสอบส่วนฐานโครงสร้างเดิมพบว่าไม่สามารถดำเนินการก่อสร้างต่อได้แล้ว
นะครับซึ่งเดิมปรากฏว่ามีการทิ้งงานกันนะครับทางทางการเคหะก็ดำเนินคดีนะครับแล้วก็แจ้งเป็นผู้ทิ้งงานไปแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวในลำดับถัดไปทางปปช.จะกำกับติดตาม การบริหารจัดการตรงนั้นนะครับ
ปปช.ประจำจังหวัดนราธิวาสได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามโครงการที่ถูกทิ้งร้างไม่ได้ใช้ประโยชน์แห่งนี้โดยเบื้องต้นสำนักงานเคหะแห่งชาติจังหวัดนราธิวาสได้ให้ข้อมูลว่าผู้ว่าการเคหะแห่งชาติได้เสนอให้บอร์ดการเคหะแห่งชาติพิจารณาอนุมัติเพื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีพิจารณาให้ใช้พื้นที่ดังกล่าวจัดทำเป็นโครงการบ้านประชารัฐสำหรับผู้สูงอายุที่ยากไร้และเปิดโอกาสให้เทศบาลเมืองสุไหงโกลกในฐานะผู้ดูแลในพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วมในการปรับปรุงเป็นสถานที่ท่องเที่ยว อย่างไรก็ตามปปช.ประจำจังหวัดนราธิวาสอยากให้ทางการเคหะเข้ามาตรวจตราอยู่เป็นระยะเพื่อป้องกันการเป็นแหล่งมั่วสุมและการบุกรุกเข้าใช้พื้นที่ของเอกชน